10 อันดับโปเกมอน Gen 7 ที่มีค่าพลังสูงที่สุด อันดับ 10 ค่าพลัง 490 ได้แก่ยาเรยูตันกับนาเกสึเคซารุครับ อันดับ 9 ค่าพลัง 495 คือโดฮิโดอิเดะครับ อันดับ 8 ค่าพลัง 500 ได้แก่คุวากานอน บัมบะโดโร และคิเทรุกุมะครับ อันดับ 7 ค่าพลัง 510 คืออามาโจครับ อันดับ 6 ค่าพลัง 517 คือดาดารินครับ อันดับ 5 ค่าพลัง 530 ได้แก่จูไนเปอร์ กาโอกาเอ็น อาชิเรน และกูโซคุมุชะครับ อันดับ 4 ค่าพลัง 540 คืออาโกโยงครับ อันดับ 3 ค่าพลัง 570 ได้แก่ซิวาดี้ คาปูโคเคโค คาปูเทเทฟู คาปูบูลูลู คาปูเรฮิเล อุซุรอย มัชชิบูน เฟโรเช่ เดนจูโมคุ เทคคากุยะ คามิซุรุกิ อาคูจิคิง ซึนเดะซึนเดะ และสุกาด้งครับ อันดับ 2 ค่าพลัง 600 ได้แก่ จาราลังกา เนครอสมา มาเกียนา มาชาโด เซราโอล่า และเมลเมทัลครับ และอันดับที่ 1 ค่าพลัง 680 ได้แก่ โซกาเรโอ กับลูนาอาร่าครับ